สวัสดีครับวันนี้ตอนวันนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ตอนคลิปหน้านะครับ
แม่กิ๊บขอกินด้วยได้ไหมครับ น้องทำอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้แบรี่ไม่ใส่ชุดสี
ไม่สนใจแม่กิ๊บเลยนะ
ที่เรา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 คุ้นตาทำไมวันนี้แบรี่
มาให้มังกรเหรอเพราะผมมังกรขมเหรอคะแม่
มันเป็นรสอะไรลูก มันไม่ขมเหรอครับ
ใช่
มันเป็นรสอะไรเอ่ย
รสสตรอเบอรี่หรือว่าเรื่องครับ
มันเป็นยาของเด็กครับ มันก็เลยเป็นรสผลไม้ครับ
ใช่ใช่ครับ
มันขมไม่ขมเลยเหรอลูก
ไม่คุ้มเลยครับ
มาดูว่าเลือด ไม่ใช่เลือด เอช พี ของเรานะแต่เลือดกองเลือดนี่มันเต็ม
มังกรครับยังไม่อิ่มเหรอลูก
เออนี่นี่เอาสิ
ทำไมมังกรกินเยอะขนาดนี้อ่ะ ฮะ เราไม่กิฟจะทำยังไงล่ะเนี่ย ไม่กิฟอุ้มลูกไม่ไหวแล้วนะ ไม่กิฟอุ้มลูกไม่ไหวแล้วนะคะ ทำยังไงดีอะลูก มังกรโตแล้วใช่ไหมไม่ต้องให้อุ้มแล้วเนาะ แล้วถ้ามังกรหลับข้างล่างแล้วแม่กิฟจะเอามังกรขึ้นไปข้างบนเราทำยังไงอะ
เดินอุ้ยวีนอม
หึ ทำยังไงล่ะครับ
หิวอีกแล้วฮะ ต้องหาอะไรกินอีกแล้ว
ทำยังไงดี
ก็แต่ เดียว
คุณผู้ชมครับนั่น
ทำไมมันนั่งทำไมมันนอนอ่ะครับ
หมีนอนเหรอครับ
ฮ่าฮ่า
กิฟต้องเอาแนวนี้นะ
เทปของ
เดี๋ยวเราไปดูแม่กิฟทำอาหารกันอีกเนาะ ว่าเมนูที่มังกรกินอยู่วันนี้มันทำยังไงนะครับ
ทำง่ายมากแล้วก็ทำ ไม่ง่ายดีเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับเกือบไปโดนบ่ายครับ
ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับทำยังไง
เกือบไปโดนนิ้วของไม่กี่บาท
แม่กิฟเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่บาดแม่กิฟระวังไม่เหมือนเด็กครับ
เหรอ
ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแม่กิฟทำยังไงนะ เมนูนี้ บอกทุกคนสิครับ เดี๋ยวไปดูแม่กิฟทำเมนูนี้กันนะ
ไปดูไม่ทำนะ
ผักสีเขียวมีประโยชน์ครับลูก กินได้ครับ
แต่มาที่ไม่มีพลังครับเป็นเวอร์ชันคนธรรมดา
พยายามเอาผักออก
งั้นเดี๋ยวขอทดสอบพลังก่อนนะฮะ
โอ้ยไม่ทำนี้กันไป
ขอโทษนะพี่ผมขอต่อยหน่อยผมขอทดสอบแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ้ยคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยเจ็บโอ้ยน้องขอโทษน้องขอโทษคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าไซตามะ confirm นะครับเราไม่มีพลังร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะเมกาคุณผู้ชมชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ซันกด subscribe
อิ่มหรือยังเอ่ย
กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารบนมือถือ
ยัง
เมื่อกี้จะเก็บแล้วนะเนี่ยกินเยอะเกินไปแล้ววะลูก
คุณผู้ชม คอมเมนต์มาด้วยนะคุณผู้ชมนะว่าคุณผู้ชมอยากดูตัวอะไรหรืออยากให้ซันเอา The Flash ไม่ใช่สิวีนอมแฟลชไปทำอะไร ถ้าเกิดเออเสลดถ้าเกิดซันทำได้ไม่เกินความสามารถซันซันจะทำให้ปังรักคุณผู้ชมมากอยากให้คุณผู้ชมได้รับความบันเทิงทุกท่านเลยจริงๆแล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแดบ เป็นเมนูโปรดคนไทยยังไงก็เป๊ปซี่อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่คู่ซีอาหารไทย
มันต้องกินให้หมดเลยเหรอลูก
ใช่ไม่หมดเลย
ไม่ต้องหมดก็ได้ครั
แบงค์เนี่ยคุณผู้ชมเป็นธนาคารเนี่ย
บ ไม่ต้องหมดก็ได้นะคร
เฮดแบังค์เนี่ย
บ
ไม่เป็นไรครับไว้ใจมังกรเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่กิ๊บจะเอามังกรลง YouTube นะ ใครอยากให้มังกรทำอะไรบอกมาได้เลยนะครับ
มาละเอาละเล็งให้ดีครับเล็งให้ดีฮะ เล็งให้ดีฮะ ได้ไหมอ่ะได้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 ขึ้นเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะปังเฮ้ยได้ว่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ้าทำไมอยู่ที่เดิมอ่ะ กี้ก็ไป ได้พลังมาด้วย อุ้ยข้อสันนิษฐานของซันจริงครับเหมือนว่า ฟีนอมในอุ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
ทำไมต้องกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปด้วยล่ะครับ
เหมือนว่าฟีนอมมันกินอะไรมันจะเรียนรู้ skill นั้นมาเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูไปก่อน
มังกรอยากให้น้องๆดู YouTube ของมังกรไหมเหมือนที่มังกรดูพี่ๆอะครับ
อุ้ยโคตรเร็วเลย
อยากไหมลูก
เฮ้ยมีมี skill อะไรบ้างอ่ะ
อยากไหม
โอ้นี่มี skill น้ำแฟลชครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวมังกิ๊บจะทำ YouTube ให้มังกรอ่ะนะ
มันเรียนรู้มา
โอเคไหม โอ้ยมันคำใหญ่มากเลยอะลูก
ทอร์นาโดเหรอคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันจะอ้วกนะ
นี่เหรอนี่เหรอพลังทอร์นาโดนี่เหรอ อุ้ย
ว้าว
โอ้คุณผู้ชมอุ้ย พลังทอร์นาโด
ฟินมากเลยเหรอเน
อุ้ย Bye, have a great ลองวิ่งในน้ำได้ปะ
ี่ย
โอ้
สุดยอด
โคตร จะตกน้ำตกน้ำแล้วเดอะแฟลชวิ่งในน้ำได้ไหมอ่ะ
สุดยอด
อุ้ย วิ่งเหนือน้ำเลย โคตรเร็วเลยบวกกับพลังฟีนอมหรือเปล่าเนี่ยเร็วๆขนาดนี้อ่ะ
สาม
ทุกคนคะ มังกรขอลาไว้กินข้าวก่อนนะคะถ้าไปเจอกันคลิปหน้านะคะ
แกจะไปไหนแกจะเดินหนีฉันอย่างนี้ไม่ได้ฉันจะแจ้งตำรวจจับ
สาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่
จะจะจะ ตด เข้า วิดีโอของมังกรครับ
สาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยกินข้าวมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่อิ่มเลยเนี่ย แม่อ้วนได้ไงเนี่ย
ปัญหาไทยแค่หนึ่งหนึ่ง ปัญหาที่ คือแค่หนึ่ง หนึ่งด้วยปัญหาไทย
สาม
โดเรมอนกับโดเรมอนโนบิตะกับโนบิตะ
แล้วมิกกี้เมาส์มีไหนอะ
มิกกี้เมาส์กับมิกกี้เมาส์โนบิตะกับโนบิตะ
เพลงอะไรครับ
ดูดิกิโนบิตะฮิติกิโนบิตะ เห็นก็โอ
น้องมังกรครับถึงเวลากินยาลูก
คุณผู้ชมครับปลาหมึกมันบ้านะครับ
น้องมังกรครับกินยาโชว์ทุกคนหน่อยเร็ว
คือ ต้องฆ่าหมาเพราะหมามันสร้างความเดือดร้อนให้คนแต่ว่าซันจะมาเป็นมาเป็นประโยชน์ให้สังคมมาเข้าใจปะ
อืม หวานไหม
พี่ขอยืมรถก่อนไปคุยเรื่องพวกขโมยนะวันนี้
แล้วกินยังไง กินยังไงเอาใส่ปากเองยังไง
เป็นรถต้องเลือก
ดูดิ ตอบก่อน โอ้โหแป๊บเดียวกินหมดเลยเหรอ ยังไม่หมดเลยเดี๋ยวแม่ทำให้มาเดี๋ยวแม่ทำให้มาอ้าปาก หมดหรือยังโชว์ทุกคนหน่อยสุดยอดอ่ากินน้ำครับกินน้ำ น้ำเลยครับ ทำไมต้องทำตาแบบนั้นนะลูก ทำไมต้องทำตาแบบนั้นด้วยอ่ะ บ๊ายบาย
ถ้ามันมีแบ่งก็จะมาดู นะ ถ้ามีตาคน ใหญ่ๆนะคือมันก็จะลองก็จะ
จำได้ไหมครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์น่าจะช่วยให้เราให้พลังเราหรือเปลี่ยนเราหรืออัปเกรดเราไม่รู้สิให้พลังเรามาจัดการปลาหมึกบ้านั่นก็ได้
อะไรนะไปไหนนะ
ก็ไม่เกิดแบบไหน
ต้นหอมมันเป็นแบบไหนหรอ
อ๋อ เราต้องบิวไปให้ว่ามันจะออกผลหรือไม่ออก
หืม มันเป็นยังไง
ออกผลแล้ว
อยู่ที่ไหนมังกรไม่รู้อยู่ฝั่งนี้ลูก
ฮะ
อยู่ข้างนี้
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ข้างหลังก็มีจ้า ข้างหลังก็มีเหรอครับ อุ้ยอันนี้คือต้นเล็กนะ ก่อนดู
อันนี้คือต้นใหญ่
อันนี้คือต้นเล็กเราไปดูต้นใหญ่กัน
ต้นใหญ่ไหน
ฝั่งนู้น ต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะไหนดูบอกทุกคนก่อนมังกรจะโอ๊ยแม่ บอกทุกคนก่อนจะไปไหนนะ
ไม่เหมือนเลยเลยอ่ะเฮ้ยยุกันครับ
ครับ
มันไม่เหมือนกันได้เลยนะ
ไปเราไปดู ไปเราไปดูต้นหอมใหญ่กัน ไปไปดูต้นหอมใหญ่ อู้น ไปกัน ตามมังกรไป เห็นยังเห็นต้นหอมใหญ่ยัง มันเป็นยังไง
โอ้เด็กได้ไหมอ่ะ
ไม่เด็ดไม่ได้ลูกก่อนจะเอาไปใส่อะไร
เป็นนักตลาดใหญ่ โอ้ยต้นหอม
เมื่อกี้ปวดหัวเนี่ยนะ อยู่นี่นี่เอง
เฮ้ยอะไรวะ เหยียบดีกว่า เอา
หอมไหม
ว่าทำไมมัน ของผมไม่ดีอ่ะ
อะไรนะครับ มันคืออย่างลูก
เอา แล้วเรามาก็อยู่ในเนี่ย นี่ไงน่ะ นี่มันเป็น เหยียบมันกระเทก
ไปไปดูพ่อทำมันอย่างกินไปกินข้าวกระป๋อปะ ข้าวกลางวันอะปะ ไปดูดิ
เออเลยนะ
ไปดูดิพ่อทำอะไร กินข้าวกับพ่อปะ
จะมา ขอไม่กินชาไข่มุกอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมันจะพาไปซื้อมังกรเป็นวัดไปใจกะครับ มันจะบาหายนะลูก ไปไปกินลูกชิ้นที่ป่อไปเลย แล้วก็เอายางให้มันกินเนาะ อยากได้อะไรนะครับ
อ๋อ จากอะไรนะ นั่นแมน
อุลตร้าแมนเหรอ
ฉันก็ต้อง
แล้วอะไรที่มังกรบอกว่ามีดาบเมื่อกี้อะ
คืออุลตร้าแมนไง
อยากได้เหรอครับ
เขาก็ต้องตัดเข็มขัดแล้วก็มีดาบ
โอ้ครับ มังกรหันหน้ามาบอกแม่คลิปก่อน ลูกทำอะไรเนี่ย ดูอ้ายกะ ดูอ้ายกับปีกะครับ พูดเพราะๆหน่อยครับ หันหน้ามาคุยกับแม่กิ๊บก่อนมันโฆษณาอยู่นะ มันโฆษณานะ